และสถานการณ์สงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนก็ได้กลายมาเป็นประเด็นหลักในที่ประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติครั้งที่ 77 ที่นครนิวยอร์กของสหรัฐนะครับ เมื่อผู้นำยูเครนปรากฏตัวผ่านคลิปวิดีโอเรียกร้องให้รัสเซียต้องเผชิญกับบทลงโทษและกำหนดเงื่อนไข 5 ข้อสู่การสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นครับ
Ukraine wants peace. Europe wants peace. The world wants peace. And we have seen who is the only one who wants war. There is only one entity among all UN member states who would say now, if he could interrupt my speech, that he's happy with this war, with his war.
ผู้นำยูเครนได้เรียกร้องให้มีการตั้งศาลสงคราม
Ukraine, that we demand just
พิเศษ และเปิดเผยถึงรายละเอียดของอาชญากรรมสงครามที่รัสเซียได้ทำกับชาว
punishment. The crime was committed against our stakeholders.
ยูเครน
The crime was committed
นอกจากนี้ยังกำหนดเงื่อนไข
against the lives of our people.
5 ข้อ สู่การสร้าง สันติภาพ
The crime was committed
รวมถึงการสนับสนุนทางทหาร
against the dignity of our women and men.
เพิ่มเติม และลงโทษรัสเซียในเวทีโลกด้วย คำปราศัยของเซเลนสกี้ได้รับเสียงปรบมือจากผู้เข้าร่วมการประชุมเป็นจำนวนมากนะครับ ในช่วงต้นของการปราศัยผู้นำยูเครนกล่าวหารัสเซียว่าเป็นตัวการที่ก่อให้เกิดความปั่นป่วนครั้งใหญ่ด้วยการทำสงครามที่ผิดกฎหมาย การปราศัยของผู้นำยูเครนมีขึ้นในวันเดียวกันกับที่ประธานาธิบดีปูตินของรัสเซียได้สั่งระดมกำลังพลสำรอง 300,000 นาย โดยผู้นำยูเครนระบุว่าความเคลื่อนไหวของปูตินแสดงให้เห็นถึงความไม่จริงใจกับการเจรจาสันติภาพและประณามแผนการของปูตินที่ต้องการจัดทำประชามติในพื้นที่ที่รัสเซียเข้าไปควบคุมในยูเครนเพื่อพยายามผนวกรวมดินแดนของยูเครนมาเป็นของรัสเซีย นอกจากนี้ยังระบุว่าการตั้งศาลพิเศษขึ้นมาจะช่วยลงโทษรัสเซียในกรณีที่การชิงดินแดนของยูเครนและการสังหารชาวยูเครนหลายพันคนที่เกิดขึ้นไปนะครับโดยเขาก็ยังกล่าวถึงการค้นพบหลุมศพใหม่ 445 หลุมในเมืองอีเซียมทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศหลังจากยูเครนได้ยึดคืนมาจากกองกำลังของรัสเซียได้เมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา สุนทรพจน์ของเซเลนสกี้มีคำว่าการลงโทษทั้งหมด 15 ครั้ง
Without
ถือเป็นเงื่อนไขแรกใน
which
5 เงื่อนไขภาค
other four items will not work.
บังคับเพื่อบรรลุเป้าหมายสันติภาพครับ
This is our determination to find all five items of our formula:
ผู้นำยูเครน ยืนยันว่ารัสเซียต้องเผชิญ กับผลที่ตามมาจากการรุกรานยูเครน
punishment for aggression.
ผ่านการคว่ำบาตรชุดใหม่และเรียกร้องให้สหประชาชาติปลดรัสเซียออกจากการเป็นสมาชิกถาวรของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ นอกจากนี้ก็ยังเรียกร้องให้ชาวยูเครนได้รับการคุ้มครองและให้เคารพพรมแดนของประเทศที่เป็นที่ยอมรับในระดับสากล ตามเงื่อนไขที่ 4 และ 5 ของเขาได้เรียกร้องให้มีการรับรองด้านความมั่นคงใหม่สำหรับยูเครน
Punishment for aggression, protection of life,
และขอให้โลกรวมตัวกันเพื่อเรียกร้องการรุกราน
restoration of security and territorial integrity,
ด้วยอาวุธของมอสโก ผู้นำยูเครนสวมเสื้อยืดสีเขียวที่เป็นเอกลักษณ์ของเขากล่าวขอบคุณประเทศสมาชิกสหประชาชาติที่ลงมติอนุญาตให้เขาได้กล่าวสุนทรพจน์ต่อที่ประชุมในคลิปวิดีโอแทนการเข้าร่วมประชุมด้วยตัวเองแล้วก็โจมตี 7 ประเทศรวมทั้งรัสเซียที่ลงมติคัดค้านรวมทั้งวิพากษ์วิจารณ์ประเทศที่ยังคงความเป็นกลางท่ามกลางความขัดแย้งที่เกิดขึ้นครับ
Ukraine wants peace. Europe.
ขณะที่เกาหลีเหนือก็ยืนยันนะครับว่าไม่เคยส่งอาวุธหรือเครื่องกระสุนไปให้รัสเซียใช้ในการทำสงครามกับยูเครนหลังจากก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ข่าวกรองสหรัฐอ้างว่ากระทรวงกลาโหมรัสเซียกำลังอยู่ในกระบวนการจัดซื้อจรวดและกระสุนปืนใหญ่จำนวนมากจากเกาหลีเหนือเพื่อใช้ในการต่อสู้ในยูเครนครับ วันนี้มีความคืบหน้ารายงานจากสำนักข่าว KCNA ของทางการเกาหลีเหนือนะครับได้รายงานอ้างเจ้าหน้าที่กระทรวงกลาโหมแห่งชาติว่าสหรัฐและชาติที่เป็นปฏิปักษ์อื่นๆได้เผยแพร่ข่าวลวงเกี่ยวกับการจัดซื้อเครื่องกระสุนและจรวดระหว่างเกาหลีเหนือกับรัสเซียทั้งที่เกาหลีเหนือไม่เคยส่งอาวุธหรือเครื่องกระสุนไปให้รัสเซียมาก่อนและไม่มีแผนที่จะทำเช่นนั้น นอกจากนี้เกาหลีเหนือยังเตือนให้สหรัฐหยุดพูดและหยุดเผยแพร่ข่าวลือเพื่อทำลายภาพลักษณ์ของเกาหลีเหนือ ย้อนกลับไปเมื่อเดือนที่แล้วรัสเซียและเกาหลีเหนือเพิ่งจะประกาศเตรียมขยายความสัมพันธ์ระดับทวิภาคีหลังจากผู้นำรัสเซียบอกกับผู้นำเกาหลีเหนือว่าทั้งสองประเทศจะร่วมกันขยายความสัมพันธ์ที่ครอบคลุมและสร้างสรรค์ คิมจองอึนยังส่งจดหมายไปถึงปูตินบอกว่าความร่วมมือเชิงกลยุทธ์และยุทธวิธีการสนับสนุนและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันระหว่างทั้งสองประเทศได้ก้าวมาถึงระดับใหม่ท่ามกลางความพยายามร่วมกันของพวกเขาในการกำจัดภัยคุกคามและการยั่วยุจากกองกำลังทหารที่เป็นศัตรูครับ